ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับวันนี้พบกับเราเช่นเคยครับที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับวันนี้กับภารกิจจัดส่ง SK สองร้อยสิบ LC ขีดเก้านะครับตัวนี้ YQ สิบสาม คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าอา คุณลูกค้านะครับ ในระบบแบบตามสภาพแต่เราก็ทำการล้างทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ระบบ อ่าต่างๆแล้วก็ตรวจเช็คล้างทำความสะอาดเป่าให้นะจ๊ะตัวนี้เอ๊ะเดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าก่อน ว่าตัวนี้เป็น เออ เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค ตัวนี้ผม อัพเป็นภาษาไทยให้แล้วลืม ลืมดูนะครับตกใจหมดนึกว่าพี่ช่างเขายังไม่ได้อัพเป็นภาษาไทยให้นะครับตัวนี้เราอัพเป็นภาษาไทยให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับร้านทำความสะอาด ภายนอกภายในนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนี่เทรลเลอร์มาแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะ ทำการลงรถที่บริษัทคุณลูกค้าประมาณ เจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ทำการขึ้นนะครับตอนนี้มาเดิมๆ นะครับมาเดิมๆสภาพสวยนะจ๊ะใบแท็กแปดสิบเซน boom arm ยาวสิบห้าเมตร ถ้ารวมเมื่อกี้เป็นสิบห้าเมตรครึ่งนะครับถ้าตัว boom arm เปล่าๆอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดครับ เป็นรถปีใหม่นะ YQ สิบสาม พี่นะครับขีดเก้า นะครับเป็นรุ่นที่ ใช้ดีนะจ๊ะระบบ control นิ่มนะครับทำงานรวดเร็วทันใจนะครับอัจฉริยะให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เดิมๆสวยๆนะครับหลายๆท่านที่ได้ดู ทาง TikTok หรือว่าไอ้ตัวนี้เราอัพลงอย่างนะ ใน YouTube ยัง อ๋อ YouTube ลงแล้วนะครับชั่วโมงการทำงานมาที่ สามพัน สามพันห้าร้อย รถสภาพสวยนะพี่สวยๆเลยคันนี้ นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ นะครับคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะจ๊ะได้ทำอันนี้ถือว่าเป็นคันแรกนะนะครับหวังว่าจะมีคันที่ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับเราไม่ต้องนับหนึ่ง สอง สามนะครับคุณลูกค้าว่าคันที่สองที่สามมีแน่นอนนะครับนี่เทรลเลอร์กำลังทำการเอาหางลงนะจ๊ะ นี่ พร้อมแล้ว เอ เค สองร้อยขีด เก้าครับ YQ สิบ สาม boom arm ยาว รวมทุกอย่างครับ boom arm ยาว สิบห้าจุดห้า เมตรนะครับเฉพาะ boom arm เปล่าๆ สิบเจ็ดเอ้ย สิบสี่จุดเจ็ด ครับ โอ้ นะครับใครที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่น นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับบริษัทบางนา แทรคเตอร์ของเรานะครับบริษัทที่ นำเข้ารถขุดมือสองจากประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ ขึ้นไปที่เรียบร้อยนะครับกับ SK สองร้อยสิบ แอล ซี นะจ๊ะขีดเก้าปี ตัวนี้ปี สองพันสิบ สิบห้า หรือ สิบหก นี้แหละนะครับอันนี้ถือว่าปีปีใหม่นะนะครับรถชั่วโมงการทำงานมาที่ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงครับ พร้อมออกเดินทาง นะครับตามสภาพเราก็ขายนะจ๊ะใครที่อยากจะได้แบบเดิมๆดิบๆจากญี่ปุ่นนะครับสเปคแบบนี้ก็ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยครับ ตามสภาพ โอ้สวยอ่ะ สวยจริงสวยจังมากเลย ใส่ระบบ safety เป็นที่เรียบร้อยครับก็เป็นว่าพร้อมออกเดินทางนะครับก็สำหรับที่ท่านใดนะครับที่สนใจครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน พร้อมจะส่ง นะครับถึงมือท่านแล้วกับ SK สองร้อยสิบ แอล ซี YQ สิบสาม ครับ ไปแล้วสวัสดีครับ